สวัสดีครับมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ส้มตำกับลูกชิ้นจัมโบ้ โอ
ตำปะปายาป๊อกป๊อก
้ แต่กินเนาะมื้อนี้เนาะ
แดงจะคือ
วันนี้กินกับผักคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมี
เลย
เงาะพริกหวาน
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างบักแข้งก็มีผักบุ้งผักกาดเนาะ
อุ้ย นี่
อันนี้ผักอีหยังนะ
กันจอง
กันจองอ่ะมาแล้วก็กินก่อน
กันจองกันจอง
กินกันจองก่อน คำใหญ่ๆพี่น้อง
ลูกชิ้น
พี่น้อง แกงส้มตำ ตำกับซีเป็นตะกินครับนะ
หอมมะนาวเนาะ
ครับ ส้มตำเป็นเมนูที่ กินยำไหนก็แซ่บแม่นั่นนะพี่น้องละ เบิ่งเส้น
ของมัก ตำบักหุ่งกับผักบุ้ง เข้ากันค่ะทุกคนพี่น้อง ของมักนี่แหละ
บัดโท ว้าย จิ้มจะแซ่บเลยบัดนี้ อย่างนึงนะพี่น้องลูกชิ้นนี่
หวาน
กินยังไงพี่น้องให้จับเส้นได้หลายๆถ้าเขามีพวกลูกชิ้นพวกกับเนี่ย บีออกเว้ย บีออกจังซี่ก่อนพี่น้อง แล้วพี่น้องก็ไปจับมันจังซี่นะ จับเส้นจังซี่ นะเสียวหลายบันได นะ กันจอง ผักบุ้ง
หมึกแข็ง
บักพริก
เบอร์หมึกแข็ง
พี่น้อง สามสหาย ว่ามันสิเข้ากันบ่
จวด เช็ดน้ำก่อน
จับมันอยู่แล้ว เพิ่งมาก กับผักหลายๆพี่น้อง ผักงามๆ
ผักกาด
ผักกาด บ้านเฮาก็เอิ้นผักกาดเนาะ กับสิ่งว่าตุ้ยฮะ
ซื้อผักกันจอง
ได้กินผักบุ้งเบื่อแซ่บไปมึงเลยวะ
แซ่บ
เนาะ ผักบุ้งลูกชิ้น วนเข้ากัน นะ
คือเนาะ คือหมูกินน้ำ
คือกินแซ่บบ่
แซ่บ มันแซ่บเด้
เอาตรงนี้
มันกินแซ่บเนาะมันก็จวบเอาจวบเอาเนาะ กินข้าวกับข้าว
เฮ็ดแซ่บบัดนี้แม่พี่น้องมันสิขาดได้จังได๋เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งน้ำก่อน ผู้ใดมักแบบผมเนี่ยน้องเบิ่ง
น้ำจุงเลง
เบิ่งน้ำ อุ้ยนี่น้ำแล้วพี่น้องเด้อ นี่ราดเข้าไปในเข่าผู้ใดมักแบบนี้ ลูกชิ้น ตำหุ่ง เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ขอผักนะตักแก้มนะนี่ แบบนี้พี่น้อง แต่ตำน้ำไม่อยู่ครับ เนาะ
สดน้ำเอาเลยตัดน้ำได้ได้ โอ้ยเสียงมอไซค์กัน บอกเลยระวังผักบุ้งกับกันจอง เลือกผักบุ้งจะได้ก็เลือกผักบุ้ง
มันบ่
อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง พวกดอกพริกเอาออกก่อนใช่ไหม กับผักว่ามันดีเฮียเนาะ
อืม เดี๋ยวผัก อืม เผ็ดเลยเด้
ยอด
แกมบักพริก
อืม
แค่ซีบักพริกสิบซีบักอันตำบักหุ่งกับตัวย่างน่ะ หวาน มันหวานนะ
ใส่กับผักเลยล่ะมาใส่ละ ผักเข้าไปก่อน
ผมนี่จะกินกับก่อนแล้วพักตาม ให้พักก่อน สมัยยังน้อยนี่บ่กินได้ผัก กินแต่กับ พอเฒ่ามาโลด กินหยังก็ต้องมีผัก
น้ำบวนแล้ว นี่คือบ่เข้ากันเนาะ
อืมครับ
ผักยังมาสร้างกรอบดีแท้เนาะ
อืม สมอยากบ่
อืม
ตายบ่ดีตายบ่ดี นี่ว่าลืมมันเลย
โอ้ปลากระจ่องไปแล้วผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สองคนก็อาจจะต้อง ตะคำหนึ่ง
เบิดแล้วเน้องมื้อนี้จ้ะ เดี๋ยว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม
ว่าคลิปหน้าเราสิพากันกินหยังอีก
กดไลค์
ความแซ่บ
กดใจเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้ะ
เนาะ เขามาเบิ่งก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นกำลังใจให้กัน
ฝากทุกผลงานให้พี่น้องเบิ่งแยงกันเด้อครับ วันนี้สองคนเราก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับแซ่บๆน้องกันครับสวัสดีครับ